สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung Channel นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ วันนี้สามธันวาคมเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ น.ณ ที่ว่าการอำเภอสุวรรณคูหา อำเภอนคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ตรวจติดตามประเด็นการแก้ไขปัญหายาเสพติดและปัญหาความยากจนในพื้นที่ จังหวัดหนองบัวลำภู เมื่อนายก รัฐมนตรีเดินทางมาถึงบริเวณหน้า งาน นายกรัฐมนตรีได้สักการะศาลหลักเมืองพญาไสย เศรษฐาธิราช และอนุสาวรีย์ไทยอาสาป้องกันชาติ เพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นนายกรัฐมนตรีรับฟังบรรยาย บรรยายสรุปผลงานดำเนินการ งานตามมาตราป้องกันและ แก้ไขปัญหายาเสพติด หนองบัวลำภูโมเดิร์น และการดูแลผู้ป่วยจิตเวชจากการใช้ยาเสพติด นายชัย วัชรงค์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าภายหลังรับฟังบรรยายสรุป นายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าการลงพื้นที่ ตรวจราชการจังหวัดหนองบัวลำภูในวันนี้ ได้นำคณะรัฐมนตรีมาประชุมครม.สัญจรซึ่ง เป็นครั้งแรกตั้งแต่เป็นรัฐบาล และเป็น ความตั้งใจของตนเอง ว่าจะต้องมาจังหวัด หนองบัวลำภูเป็นจังหวัดแรก เพราะเป็นจังหวัดที่มีรายได้ต่อหน้า ต่อหัว ต่ำที่สุด ยืนยันไม่ได้มาเพื่อการสร้างภาพแต่ต้องการมาดู ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ที่มีความลำบากซึ่งมีสาเหตุมา จากปัญหาเศรษฐกิจและยาเสพติดจากนั้น ได้ไปดูมาหลายๆที่เข้าใจว่าชื่นชมการทำงานอย่างเข้มแข็งของชุมชนบำบัด และเจ้าหน้าที่ที่ สาธารณสุขที่ได้ทำงานมาร่วมกันเป็นอย่างดี สามารถสายชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมดูแลผู้ป่วยที่ติดยาเสพติด ให้หายกลับเข้าสู่สังคม ใช้ชีวิตอย่างปกติ ไม่มีชีวิตอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ ค่าด้อย สังคมต่อไปนายกรัฐมนตรีย้ำ จากนั้นนายกรัฐมนตรีตรวจเยี่ยมแถวกองกำลังชุดกำลัง รักษาความปลอดภัยในหมู่บ้าน สลปจำนวนหกร้อยนาย โอขออภัยครับ จำนวน หกพัน นาย ที่ปฏิบัติงานตามมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดหนองบัวลำภูโมเดิร์น และเยี่ยมชมนิทรรศการผลงาน ผลการดำเนินงานตามมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด หนองบัวลำภูโมเดิร์นและการดูผู้ป่วย จิตเวชจากการใช้ยาเสพติด งานนี้เหล่านักเสี่ยงโชคหลายคนไม่รอช้าส่องเลขทะเบียนนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาใช้ในโรงการพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูไปเป็นเลขเด็ด เพื่อร่วมลุ้นผลรางวัลสลากกินแบ่งเพื่อหรือลอตเตอรี่ไทยที่จะปรากฏขออภัยครับ ที่จะประกาศผลในวันที่ในวันเสาร์ที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งนายกได้เดินทางด้วยรถตู้สีดำยี่ห้อโคโยต้าขออภัยครับ ยี่ห้อโตโยต้าอันพาร์ทหมายเลขทะเบียนกลห้าห้าห้าแปดอุดรธานีก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ